สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ นำโดย นางฉวีวรรณ เที่ยงคำ เกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ดำเนินการส่งเสริมการเกษตร ให้ความรู้ ฝึกอบรมเกษตรกรในหลาย ๆ ด้าน อาทิ อบรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกรให้เป็นสมาร์ทฟาร์มเมอร์ โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง เกษตรกรรุ่นใหม่ เยี่ยมเยียนเกษตรกรและให้คำแนะนำส่งเสริมการปลูกผักหลังฤดูทำนา พร้อมแนะนำการดูแลรักษาและการตลาดนำการผลิต สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร โดยนายชัยชนะ ภูมิคอนสาร นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทนเกษตรอำเภอคอนสาร จัดอบรมยุวเกษตรกรในโรงเรียนในการผลิตพืชผักสวนครัวและการผลิตชีวภัณฑ์ ณ โรงเรียนห้วยยางวิทยาคม ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร ตลอดจนติดตามการดำเนินงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านโคกนกทา กิจกรรมผลิตปุ๋ยหมัก ณ ที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หมู่หนึ่ง ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร นางสุทธิพร พรหมวิชัย เกษตรอำเภอหนองบัวแดง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง จัดงานรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้เกษตรกรตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้ภายในงานมีการไถกลบตอซังข้าว หว่านเมล็ดปอเทือง กิจกรรมสาธิตการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า การทำปุ๋ยหมักจากฟางข้าว สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ในพื้นที่สำนักงาน เพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือน และนำมาบริโภคในครัวเรือนของตนเอง เป็นการสร้างความสามัคคี ความสัมพันธ์ เกื้อกูลกันภายในองค์กร เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน และใช้พื้นที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสาคร เทินมงคล นายอำเภอหนองบัวแดง ประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ การจัดงานกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว นำโดย นางกองพัน ยศกิจ เกษตรอำเภอภูเขียว จัดทำแผนการผลิตรายแปลง และอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการลดต้นทุนการผลิต ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผักตำบลผักปัง ตำบลหนองตูม และตำบลธาตุทอง สำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางการเกษตร เรื่องการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ซึ่งเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และสร้างแหล่งอาหารให้แก่ครัวเรือน จ้างงานหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ ศึกษาดูงานการทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ ณ สปก.อำเภอภูเขียว